สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับหัวใจสีแดงนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องหัวใจของมนุษย์นะนักเรียน ซึ่งหัวใจของมนุษย์เรามีอยู่กี่ห้องคะ มี 4 ห้องด้วยกันนะคะ เราทราบดีอยู่แล้ว แต่ทีนี้เราจะมาแยกยังไง เฮ้ยมันมีห้องไหนบ้างนะคะ และทำหน้าที่แตกต่างกันอย่างไร ส่งเลือดไปอย่างไร เราจะมาเรียนรู้กันในวันนี้นะคะอ่ะสิ่งที่เรียนต้องรู้คืออะไร atrium นะคะกับ ventricle นะคะ หนูจะเห็นว่า atrium แปลว่าบนใช่ไหมคะatrium นะคะ แปลว่าบน ซึ่งบนก็จะมีบนซ้ายและบนขวาอย่างละหนึ่งห้องก็เป็น 2 แล้วใช่ไหมคะ ต่อมา ventricle ค่ะ ventricle นะคะ แปลว่าล่าง ซึ่งก็จะมีล่างซ้ายและล่างขวาอย่างละห้องก็กลายเป็น 2 ห้อง2บวก2ได้ 4 ห้อง get understand นะคะ ทีนี้แล้วมันอยู่ยังไงก็ไรนะคะ ถ้านักเรียนมาดูตามภาพนี้เนี่ยจะเห็นว่าเฮ้ยนี่ไงนี่ไง มันมีลักษณะอย่างนี้นะ งี้ อย่างนี้ อย่างนี้ เอ้ย มันครบพอดีเลยสี่ห้องใช่ไหมคะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าอะไรเป็นห้องซ้ายห้องขวา ให้นักเรียนดูจากภาพนะคะ ดูจากภาพแล้วถ้าเป็นฝั่งทางนี้นะคะ ส่วนมากมันก็จะเป็นฝั่งขวานะคะ ฝั่งทางนี้จะเป็นฝั่งซ้าย อันนี้คือดูเบื้องต้นนะคะทีนี้ถ้ามันสลับฝั่งละมีไหมครูก็อาจจะมีเราต้องไปดูเส้นเลือดอีกนะคะทีนี้ครูจะพาดูนะคะว่าเฮ้ยบนซ้ายนะคะ บนขวาล่างซ้ายล่างขวาอยู่ตรงไหนเนาะถ้านักเรียนดูดีๆเนาะนักเรียนจะเห็นว่าเขาชี้แล้วบอกเลยว่าเนี่ย right atrium นะคะ number 11เนี่ยคือ right atrium แปลว่าอะไรคะ แปลว่าห้องบนขวา right ขวาใช่ไหมคะ แสดงว่าหมายเลข4นะคะหมายเลข4 left atrium เราจะเห็นว่าแปลว่าบนซ้ายนั่นเองนะคะ ส่วน right ventricle หมายเลข1นะคะก็คือล่างขวานะคะ left ventricle ก็คือล่างซ้ายนั่นเองนะคะ ทีนี้อย่างไรต่อ ถ้าดูจากหมายเลขแล้วเนี่ย นักเรียนจะเห็นว่าเฮ้ยมันมีการไหลเวียนของเลือดเนาะไหลเวียนเราจะเริ่มสตาร์ตตั้งแต่หมายเลขหนึ่งก็แล้วกัน ถ้าดูตามเส้นนะคะ หมายเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่งเป็นล่างขวาใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราย้อนดูจริงๆเนี่ยหนึ่งมาจากไหน ลูกศรเนี่ยมันชี้ลงมาหาหนึ่งมันมาจากไหน มันมาจาก 11 ใช่ไหมคะ แสดงว่าเลือดเนี่ยมันไหลตั้งแต่ 11 เนี่ยลงมาหา 1 ลงมาหา 1 แสดงว่าบนขวาลงมาล่างขวา เสร็จแล้วล่างขวาไปที่ไหนต่อนะคะ นางก็จะไหลขึ้นไปตามหลอดเลือดนะคะ ซึ่งแยกแตกแขนงออกเป็นสองฝั่ง หลอดเลือดนี้ที่หมายเลข2นี้นะคะมีชื่อว่าอะไร มีใครสังเกตเห็นแล้วบ้าง มีชื่อว่าอะไรลูก เห็นไหมเห็นไหมปึ๊บ นี่นะคะ pulmonary artery นะคะ pulmonary แปลว่าปอดนะคะ artery artery ก็คือเส้นเลือดที่ออกจากหัวใจนะคะ มันจะมี artery นะคะ แล้วมันก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือ vein นะคะ มี artery แล้วก็มี vein เราจำไว้เลยว่า เฮ้ย artery เนี่ย แปลว่าออก ไม่ใช่ว่า artery คือหลอดเลือดแดงเสมอไปนะคะ R ออก R ออกนะคะ vein vein ยังไงเอ่ย vein ก็คือเข้า มีออกเราก็ต้องมีเข้าใช่ไหมคะ เข้าเวรนะ เวลาจำเหมือนแบบคุณพยาบาลไปเข้าเวรใช่ไหมคะ เข้าเวร R ออก เข้าเวร R ออก เข้าเวร โอเคไหมลูกจำง่ายๆนะคะ เสร็จแล้วยังไงต่อคะหลอดเลือดนี้ pulmonary artery นะคะ มันก็จะออกจากหัวใจเพราะว่าคำว่า artery แปลว่าออกใช่ไหมคะ ออกจากหัวใจไปไหน ไป pulmonary ก็คือไปปอด ซึ่งปอดเรามีกี่ข้างสองข้างดูจะว่าลูกศรเนี่ยมันมาทางนี้นะคะ มีข้างซ้ายข้างขวาก็ว่าไป ไปทำไมล่ะลูก ไปทำไม แน่นอนว่าปอดเราทำหน้าที่อะไรคะ ปอดเราทำหน้าที่แลกเปลี่ยนแก๊ส แสดงว่า เฮ้ย เลือดหลอดเลือดเนี้ยที่นำเลือดไปปอดเนี่ย มันต้องเป็นหลอดเลือดที่มีออกซิเจนสูงหรือต่ำ ออกซิเจนเป็นไงคะ ต่ำแน่นอน เพราะมันจะต้องไปแลกเปลี่ยนแก๊สที่ปอด แค่นี้เราก็รู้แล้วว่าฝั่งขวาเนี่ยเป็นฝั่งที่มีออกซิเจนต่ำตั้งแต่ right atrium ลงมาหา right ventricle ใช่ไหมคะ เป็นเลือดที่มีออกซิเจนต่ำ เสร็จแล้วลำเลียงไปตาม pulmonary artery แยกเป็นสองฝั่งไปหาปอด ปอดก็จะทำหน้าที่แลกเปลี่ยนแก๊สนะคะ ออกซิเจนต่ำก็ต้องกลายเป็นออกซิเจนยังไง สูงขึ้นมาทันที หนูจะเห็นลักษณะสีของมันเนี่ยนะคะ พวกนี้คือหลอดเลือดฝอยที่ทำหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนแก๊สนั่นเองนะคะ พอเขาแลกเปลี่ยนแก๊สที่ปอดเสร็จแล้วไปไหนต่อคะ ดูตามลูกศรเลยนะลูกปึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยมันมาทางนี้นี่มาทางไหนมาเนี่ยมาทางนี้เหมือนกันมาทะลุทางเดียวกันเลยนะคะ มาหาหมายเลข4นะหมายเลข3เราผ่านไปแล้วเมื่อกี้นะ ก็คือเป็นการแลกเปลี่ยนแก๊สที่ปอดนะคะ หมายเลข4คืออะไรลูก left atrium left atrium ก็คือ บนอะไรคะ atrium บนซ้าย แสดงว่าห้องหัวใจบนซ้ายเนี่ยเป็นห้องที่รับเลือดมาจากปอด เลือดแบบที่ฟอกมาใหม่ๆแสดงว่าออกซิเจน ต้องเป็นยังไง ออกซิเจนสูงเป็นเลือดที่ดีนะคะ หลังจากนั้น left atrium นางก็จะส่งเลือดลงมาที่หมายเลข5ก็คือ left ventricle ก็คือห้องหัวใจห้องล่างซ้ายนะคะแล้วล่างซ้ายไปไหนต่อคะ ปึ๊บ อู้เดี๋ยวครูลืมนะคะหมายเลข4ก่อนที่มันจะมาหัวใจห้องหมายเลข4เนี่ยหนูเห็นหลอดเลือดมันไหมคะ หลอดเลือดของมันมีชื่อว่าอะไร ผ่านไปได้ยังไง pulmonary อะไรลูก นี่ pulmonary vein จำได้ไหม vein แปลว่าอะไร vein แปลว่าเข้านะคะ pulmonary แปลว่าอะไรเหมือนเดิมปอด pulmonary แปลว่าปอดแสดงว่า หลอดเลือดที่ออกมาจากปอดใหม่ๆเนี่ยนะคะมันมาเข้าหัวใจ มันมาเข้าหัวใจมันเลยชื่อว่า pulmonary vein ซึ่ง vein แปลว่าเข้าหลอดเลือดนี้มีออกซิเจนสูงนะคะ โดยส่วนใหญ่ปกติลงท้ายด้วย vein เนี่ยจะออกซิเจนต่ำหรือที่เราเรียกว่าเป็นหลอดเลือดดำอ่ะ แต่ยกเว้น pulmonary vein นะคะเป็นหลอดเลือดที่มีออกซิเจนสูง เหมือนกันเลย pulmonary artery artery เราบอกว่าเป็นหลอดเลือดแดงใช่ไหมคะโดยปกติส่วนใหญ่แล้วจะเป็นหลอดเลือดที่มีออกซิเจนสูง แต่ถ้าบอกว่า pulmonary artery จะเป็นออกซิเจนต่ำอย่าจำสับกันนะคะลูกโอเคไหมคะ อ่ะ ปึ๊บ skip มาค่ะลงมาที่ล่างซ้ายล่างซ้ายเสร็จนางจะไปไหนต่อ number 6 หนูเห็นไหมคะหมายเลข6เฮ้ยหลอดเลือดนี้มีชื่อว่าอะไร aorta นะคะ aorta ก็คือเป็นหลอดเลือดแดงขนาดใหญ่เลยแหละนะคะแล้วก็มีความหนามากนะคะแล้วก็มีแรงดันมีความดันสูงเพราะอะไร เพราะนางจะต้องส่งเลือดเนี่ยไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายหนูจะเห็นว่ามันมีการแยกขึ้นไปฝั่งบนของร่างกายแยกลงมาฝั่งล่างของร่างกายเห็นไหมคะ aorta นางก็จะแตกแขนงออกไปเป็น artery arteriole แยกไปอีกต่างหากเดี๋ยวจะสอนในเรื่องถัดไปในเรื่องของหลอดเลือดเนาะนะคะพวกนี้ก็จะไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนะคะพอ เรามีการใช้อะไรเอ่ย มีการใช้พลังงานที่สมองหรือว่าการใช้พลังงานที่อวัยวะอื่นๆที่ขาที่แขนอะไรก็ว่าไปนะคะนางก็จะมีการ ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ถูกไหมคะเพราะว่ามีการหายใจระดับเซลล์เอาออกซิเจนเข้าไปแล้วก็ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาคาร์บอนไดออกไซด์ที่เยอะๆนี่ไปไหนต่อมันก็จะถูกลำเลียงมาตามหลอดหมายเลข9หมายเลข8หมายเลข9เห็นไหมคะหมายเลข8หมายเลข9มานี่มาหาหมายเลข10 หมายเลข 10 ก็จะรวบรวมมาที่หมายเลข 11 ก็คือห้องบนขวานั่นเองนะคะ แล้วหนูจะเห็นว่าเฮ้ยหมายเลข 10 กับหมายเลข 9 อ่ะมันเป็นหลอดเลือดที่มาจากคนละฝั่งกัน เดี๋ยวครูขอเคลียร์ มันดูมั่วไปนิดนึง <laughs> โอ๊ยไม่เป็นไรหรอกนะคะ เราไปต่อได้อยู่ อ่ะ เปลี่ยนสีหน่อยนึงดีกว่านะคะเปลี่ยนสีหน่อยนึงเอาสีอะไรดี สีเขียว นักเรียนจะเห็นว่า เฮ้ยหลอดเลือดเนี้ยนะคะที่มันมาจากข้างบนของร่างกายส่วนบนของร่างกายเนี่ยมันมีชื่อว่า anterior vena cava จำได้ไหมเวนแปลว่าอะไรเวนแปลว่าเข้าเวนแปลว่าเข้านะคะ vena cava มันก็คือเป็นเหมือนเวนขนาดใหญ่อะลูกเวนขนาดใหญ่มันก็เข้าเหมือนกันนะคะมันจะเข้าอะไรเข้าหัวใจนี่แหละจ้า9มา11ใช่ไหมคะลูกแล้วก็ด้านล่าง posterior vena cava เห็นไหมคะมันก็จะเข้ามาหัวใจเช่นกันนะเห็นไหมชื่อต่างกันเพราะว่าส่วนบนกับส่วนล่างนะคะหรือบางที2ตัวนี้จะมีชื่อที่ต่างกันนะคะ ชื่อหนึ่งมันจะชื่อว่า superior vena cava นะคะ super เหมือนซูเปอร์แมนอะซูเปอร์แมนคือแบบว่าเหนือมนุษย์ใช่ไหมคะซูเปอร์มาจากส่วนบนของร่างกายนะคะส่วนล่างของร่างกายเขาจะมีอีกชื่อหนึ่งชื่อว่า inferior vena cava นะคะอุ้ย ทำไมเป็นมั่วๆนะคะ ไม่เป็นไรนะคะเราเข้าใจอยู่เนาะ inferior vena cava ก็คือส่วนล่างของร่างกาย นั่นเองนะคะ ครูจะชอบจำว่าอินตีนอินตีนอินตีนอุ้ยพูดไม่สุภาพเลยนะคะก็คือมาจากส่วนล่างอะไรประมาณนี้เนาะอันนี้เป็น สรุปนะคะสรุปว่า มันไปยังไงยังไงนะคะแต่ครูอธิบายให้เราฟังจากภาพแล้วเนาะ ในซีเราไปดูสไลด์ถัดไป นะคะ ปึ๊บนี่ อันนี้ว่าอย่างไรเป็นภาพแบบเมื่อกี้เลยค่ะลูกเป็นภาพแบบเมื่อกี้ที่ครูอธิบายไปนะคะเห็นไหมคะ inferior superior นะคะก็คือเส้นเลือดอันนี้จากส่วนบนของร่างกายเส้นเลือดจากส่วนล่างของร่างกายที่นำเอาออกซิเจนต่ำ ที่นำเอาออกซิเจนต่ำหรือว่ามีอะไรเอ่ยมีคาร์บอนไดออกไซด์สูงๆนั่นแหละเพราะว่าเรามีการใช้พลังงานตั้งแต่ปลายเท้าจนถึงหัวเราเลยใช่ไหมนะคะมีการใช้พลังงานก็จะมีหลอดเลือดที่มีคาร์บอนไดออกไซด์สูงไปฟอกที่ปอดโดยผ่านหัวใจนี่แหละ บนซ้ายไม่ใช่สิบนขวาลงมาล่างขวานะคะไปฟอกปุ๊บสิ่งที่เรียนต้องรู้คืออะไร 1 ห้องหัวใจที่สอนมาแล้ว ห้องหัวใจที่ต้องรู้4ห้องมีชื่ออะไรบ้างใช่ไหมคะ2หลอดเลือด หลอดเลือดที่มันออกอะลูก แล้วก็ที่มันเข้า ใช่ไหมคะ ว่ามันออกเนี่ย มันชื่ออะไร ออกก็คือ artery แปลว่าออก เข้าคือ vein ถ้าออกไปปอดไปฟอกก็ต้องเป็น pulmonary artery เพราะว่า pulmonary แปลว่าปอด ถูกไหมลูก ถ้าเข้าคือมาจากปอดเข้าหัวใจ มันก็จะมี pulmonary vein vein เนี่ยแปลว่าเข้า ถูกไหมคะ เนี่ยเส้นเลือดที่ออกที่เข้าจากหัวใจชื่ออะไรต้องรู้นะคะ นอกจากนี้มีเส้นอะไรอีกนะที่เข้าอีกเนี่ยคะ superior vena cava inferior vena cava ก็เข้าเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะเป็นเข้าฝั่งขวา เนื่องจากว่าเป็นหลอดเลือดที่รวบรวมคาร์บอนไดออกไซด์สูงๆเนี่ยมาฟอกใช่ไหมลูกนะ นั่นแหละหัวใจก็มีประมาณนี้นะคะนอกจากนี้นะคะ หัวใจของเราเนี่ย นอกจากมีห้องบนซ้ายบนขวาล่างซ้ายล่างขวา แล้วก็มีหลอดเลือดแล้วเนี่ย เรายังจะมีอะไรลูก ลิ้นกั้นนะลิ้นกั้นหัวใจทำไมต้องมีลิ้นด้วยนะคะ ถ้าไม่มีลิ้นกั้นหัวใจ มันก็จะเกิดการไหลย้อนกลับได้ใช่ไหมคะระบบหมุนเวียนเลือดเรา ระบบการสูบฉีดเลือดมันอาจจะแบบมีปัญหาเนาะ ดังนั้นลิ้นเราอาจจะเคยได้ยินอะไรนะ ลิ้นหัวใจรั่วต้องรักษา ต้องมีการผ่าตัดอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ ทีนี้เรามาดูดีว่าหัวใจเนี่ยมันมีลิ้นตรงไหนบ้าง ถ้านักเรียนดูภาพนักเรียนจะสังเกตว่ามันมีบริเวณที่กั้นอยู่ กั้นระหว่างอะไรลูก นี่ บนกับล่างบนกับล่างฝั่งขวา แน่นอนว่าฝั่งซ้ายก็ต้องมีกั้นระหว่างบนกับล่างเช่นเดียวกันใช่ไหมคะ นอกจากนี้มีตรงไหนอีกคะลูก หนูเห็นไหมคะ มันจะกั้นระหว่างอะไร นี่หลอดเลือดนะคะ หลอดเลือดกับห้องล่างขวา อีกอันนึงเราสังเกตเรามองไม่เห็นเท่าไหร่หรอกนะคะ เรามองไม่เห็นเท่าไหร่ มันจะอยู่ตรงบริเวณนี้ค่ะลูก หลอดเลือดกับห้องล่างซ้ายนะคะ หลอดเลือดกับห้องล่างซ้าย เดี๋ยวขอลบนิดนึง นี่ ทีนี้วิธีการจำหรือว่าวิธีการท่องหรือทำความเข้าใจเนี่ยเราจะทำยังไงนะคะ ถ้านักเรียนสังเกตดีๆเนี่ย ฝั่งนี้ที่มันเป็นบนกับล่างขวา ส่วนฝั่งนี้ที่เป็นบนกับล่างซ้าย มันจะมีชื่อคล้ายกันเลยนะคะ ชื่อคล้ายกันเลย ครูจะจำว่าอันนี้คือ AV valve อันที่หนึ่ง AV valve นะคะ อย่าคิดลึกนะคะ AV valve AV มาจากอะไรมาจาก atrio เห็นไหมคะ atrio ventricular ก็คือมันย่อระหว่าง atrium กับ ventricle หนูจำ atrium ได้ไหม atrium แปลว่าบนใช่ไหมคะ atrium แปลว่าบน ventricle แปลว่าล่างนะคือมันกั้นระหว่างบนกับล่างมันก็เลยจำง่ายๆก็คือ AV valve atrioventricular valve ซึ่งมันมีอยู่สองฝั่งมันก็ต้องแยกชื่อกันถูกไหมมันมีสองฝั่งมันต้องแยกชื่อกันถ้าเป็นฝั่งซ้ายนะคะเขาจะเรียกว่า bicuspid ถ้าเป็นฝั่งขวานะคะฝั่งขวาเราจะเรียกว่า tricuspid นี่คือชื่อเขานะคะชื่อเขาโอ้เขียนไม่พอ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ แล้วทีนี้เราจะจำได้ไงครู bi กับ tri อะไรก็ไม่รู้นะคะฝั่งขวา tricuspid แต่ก่อนนะ ฉันก็ชอบผู้ชายชื่อพี่ไบร์ทเนาะพี่ไบร์ทพี่วินเนี่ยเคยดูซีรีส์เขาไหมอะนะคะไบนะคะพี่ไบร์ทน่ารักชุ่มชื่นหัวใจนะคะก็จะเป็นหัวใจที่มีหลอดมีเลือดดีๆออกซิเจนสูงๆก็เลยอยู่ฝั่งซ้ายอย่างเงี้ยนี่คือวิธีจำนะคะหรือนักเรียนมีวิธีจำอย่างอื่นก็มาแชร์กันได้นะคะเสร็จแล้ว เสร็จไปแล้วหนึ่งอย่างก็คือ กั้นบนกับกั้นล่างเนาะเดี๋ยวครูต้องเขียนไหมเนี่ยอันนี้บนล่างเนาะไม่ได้บอกหวยหรือว่าขายหวยนะคะเนี่ยบนล่างนะคะมีซ้ายกับมีขวาเนาะ บนซ้าย ล่างซ้ายเรียกว่า bicuspid บนขวาล่างขวาเรียกว่า tricuspid คนละชื่อกันต่อมาอีกกลุ่มหนึ่งนะคะอีกกลุ่มหนึ่งที่บอกไปก็คือว่ามันจะกั้นระหว่างล่างกับหลอดเลือดอันนี้ที่ครูทำเป็นสีแดงตรงนี้คือล่างขวากับหลอดเลือดใช่ไหมคะส่วนอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้นะคะตรงนี้ก็คือล่างซ้ายกับหลอดเลือด กลุ่มนี้เรา มีชื่อคล้ายกันเลยเห็นไหมคะ semilunar valve นะคะ semilunar valve ซึ่งอี semilunar valve จะกั้นระหว่างอะไรลูกล่าง กับหลอดเลือดเดี๋ยวครูเขียนว่าล่างกับหลอดก็แล้วกันล่างกับหลอดนะคะ ล่างกับหลอดหนูจะเห็นว่าถ้าเป็นฝั่งขวาเนี่ย ฝั่งขวานางกั้นระหว่างล่างขวาใช่ไหมลูกกับหลอดเลือดที่จะออกไปจากล่างขวาซึ่งที่จะออกไปมันชื่อว่าอะไรนะออก artery ใช่ไหมลูก artery pulmonary artery ดังนั้นอีหลอดนี้นะคะมันจะชื่อว่า pulmonary semilunar valve pulmonary semilunar valve ก็คือเราแค่ไปเติม pulmonary ให้มันอะเพราะว่า pulmonary แปลว่าอะไรนะ แปลว่าปอดเนาะมันจะออกจากล่างขวาไปที่ ไปที่ปอด นางเลยชื่อว่า pulmonary semilunar valve เดี๋ยวขอ SV ตรงนี้ก็แล้วกัน เนื่องจากว่าเขียนไม่พอนะคะ เนื่องจากว่าเขียนไม่พอS SV ย่อไว้นะคะ เสร็จแล้วเฮ้ย แล้วไอ้ฝั่งซ้ายล่ะ ฝั่งซ้าย เอาไปไกลแล้วทีนี้ กลับมา อยู่ไหน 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 เอาย้อนกลับมาสิคะ อ๋อ โอเค ย้อนมาได้หน้านี้แหละ ฝั่งซ้ายนะคะ ฝั่งซ้าย เขียนตรงไหนดีมันถึงจะเขียนได้ ตรงนี้ก็ได้ ยกยอดมานี่นะคะ ยกยอดมานี่ ฝั่งซ้ายนะคะ คือมันกั้นระหว่างหลอดเลือดที่ออกจากล่างซ้าย ออกจากล่างซ้ายไปไหน ไปหลอดเลือดแดงใหญ่ๆ ที่มีชื่อว่าอะไร aorta นะคะ นี่นี่หลอดนี้นะคะ ไป aorta ซึ่งมันก็จะมีชื่อว่า aortic โอ้ aortic semilunar valve นะคะ aortic แล้วก็ SV semilunar valve คนละชื่อกัน โอเคไม่รู้ อันนี้ก็คือจะเป็นหลอดที่กั้น ก็จะประมาณนี้นะคะของลิ้นหัวใจนะ โอเค เรามาลองดูข้อสอบกันดีกว่านะคะ เพื่อ test ความรู้ที่เราเรียนมาประมาณเกือบ 20 นาทีเมื่อกี้ <laughs> นะ อันนี้เป็นข้อสอบ 9 วิชาสามัญปี 63 นะคะ ก็อาจจะเก่านิดนึง เรามาดูนะคะว่าในคนนะโจทย์มาว่าอย่างนี้เลย ในคน aortic semilunar valve จะเปิดเมื่อใดว้ายทุกคน เมื่อกี้เรียนมาแล้ว semilunar valve semilunar valve คือหลอดที่กั้นตรงไหนคือลิ้นที่กั้นตรงไหน ลิ้นที่กั้นระหว่างห้องอะไรลูก ห้องล่างกับหลอดเลือดใช่ไหมคะ ลิ้นที่กั้นระหว่างห้องล่างกับหลอดเลือด ซึ่งมันมีสองฝั่งใช่ไหม คือฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ถ้าเป็นบริเวณล่างขวาเนี่ย ดูตามภาพ ถ้าเป็นบริเวณล่างขวา มันก็ต้องกั้นระหว่างเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยนะคะล่างขวากับหลอดนี้ ซึ่งหลอดนี้มีชื่อว่าอะไรนะ pulmonary artery ใช่ไหมคะ pulmonary artery ซึ่งมันใช่ aortic ไหมใช่ aortic ไหม ไม่ใช่ แปลว่าข้อนี้เขาถามถึงห้องหัวใจฝั่งไหนคะ ฝั่งซ้าย เพราะว่าเรารู้ว่าฝั่งซ้ายเนี่ย มันจะนำเลือดที่ฟอกจากปอดดีๆ มาแล้วเนี่ย ไปยังอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกาย โดยผ่านหลอดที่มีชื่อว่า aortic ใช่ไหมคะ หลอดเลือดแดงใหญ่ aortic มันเลยกั้นตรงนี้ไงหนูเห็นตรงนี้ไหม มันเลยกั้นตรงนี้ระหว่างล่างซ้ายกับ aortic นางเลยมีชื่อว่าลิ้น aortic semilunar valve เรียนมาแล้วเมื่อกี้ แล้วทีนี้เขาจะเปิดเมื่อไหร่ล่ะ หนึ่งบอกว่าอะไร aorta บีบตัว คุณแม่ aortic aorta เนี่ย หลอด aorta เนี่ย มันจะไปบีบตัวทำไมนะคะ ถ้ามันบีบตัวคือมันส่งเลือดเนี่ยไปเลี้ยงส่วนต่างๆแล้วยังไม่ได้เกี่ยวกับตรงนี้โดยตรง ต่อมาข้อ2ว่า atrium บีบตัว atrium คือ ห้องบนใช่ไหม ห้องบนก็ได้แก่ทั้ง right atrium และ left atrium คือฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเลย อันนี้ฝั่งขวา อันนี้ฝั่งซ้าย แล้วนักเรียนดูนะ ถ้าห้องบนบีบตัวจากลักษณะภาพ ห้องบนบีบลิ้นอะไรเปิด บีบปุ๊บเนี่ย เอาบีบ บีบ เลือดไหลลงมา แสดงว่าลิ้นที่เปิดคือลิ้น AV valve ใช่ไหมลูก ลิ้น AV valve หรือลิ้น aortic ไม่ใช่ aortic สิ atrioventricular ใช่ไหมคะ ถ้าสมมุติว่า ห้องบนบีบ หนูจะเห็นว่าเลือดมันจะไหลจากบนลงล่าง ทั้งสองฝั่งบีบพร้อมกันด้วยนะ คือฝั่งขวาและฝั่งซ้ายบีบพร้อมกัน เลือดไหลจากบนลงล่าง ลิ้น AV valve จะเปิด ทีนี้พอ AV valve เปิด หนูจะสังเกตว่า semilunar เนี่ยวงกลมสีแดง มันปิดนะ ถ้ามันเปิดพร้อมกันเป็นยังไง มันก็เลือดไหลชั่วจ้าชั่วจ้าปนกันไปหมดเลยใช่ไหมคะ มันก็ไปพร้อมกันสิ มันไม่เป็นจังหวะเนาะ ต่อมาข้อ 3 บอกว่า ventricle บีบตัว ไหนดูซิ ventricle บีบตัว ventricle คือห้องล่าง มีล่างอะไร มีล่างขวาและล่างซ้ายบีบตัวพร้อมกันด้วย ถ้าล่างขวาบีบตัว ลิ้น semilunar ที่มันเป็น pulmonary ก็จะเปิดเพื่อเอาเลือดไปฟอกที่ปอด แล้วล่างซ้ายบีบตัว บีบ บีบ ลิ้นอะไรเปิดลูก ลิ้น aortic semilunar valve เปิด ตอบข้อนี้เลยจ้ะ ตอบข้อ 3 เลยง่ายๆนะคะ นี่คือข้อสอบ9วิชาสามัญทำไมนี้เราเรียกว่า A level นะคะ แต่ความรู้ใดๆก็คือมันก็อยู่ประมาณนี้แหละ มันไม่ได้ออกเกินนี้แน่นอนนะคะ ข้อ 4 มันผิดยังไง ventricle คลายตัวนักเรียนจะเห็นว่าถ้า ventricle คลายตัวเนี่ย เห็นไหมคะ ลิ้นไม่ได้เปิดนะ ลิ้นมันจะปิดเนื่องจากว่ามันจะให้ AV valve อ่ะเปิดเพื่อเอาเลือดลงมาที่ห้องล่างซ้ายประมาณนี้นะคะ เรามาดูอีกสักข้อหนึ่ง เรามาดูอีกสักข้อหนึ่งนะคะ จากแผนภาพหัวใจของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมชนิดหนึ่ง รูปหัวใจน้ำนมหนึ่งก็คือเราก็เป็นส่วนเป็นสัตว์รูปน้ำนมเหมือนกันเนาะ ภาพนี้นะคะที่เขาให้มาแต่นี้ครูเอามาแปะให้เราดูเผื่อเราจำไม่ได้ ข้อใดเป็นตำแหน่งที่พบได้เฉพาะเลือดที่มีออกซิเจนสูง เฮ้ยเลือดที่มีออกซิเจนสูงมันจะต้องเป็นเลือดที่อยู่ฝั่งไหนขวาหรือซ้ายขวาหรือซ้ายแน่นอนว่ามันต้องอยู่ฝั่งซ้ายนะคะเนื่องจากว่ามันไปฟอกจากปอดมาใช่ไหมลูก เฮ้ยแล้วจะรู้ได้ไงครูว่าไหนมันฝั่งซ้ายฝั่งขวาหนูจะรู้ได้ไงคะฝั่งซ้ายฝั่งขวาอยู่ไหนถ้าหนูสังเกตดูดีๆนะคะ มันมีหมายเลขใช่ไหมถ้าเราวิเคราะห์ดูนะแน่นอนว่า พวกนี้ก็คือห้องล่างอยู่แล้วพวกนี้ก็คือห้องบนอยู่แล้วแต่สิ่งที่มันแตกต่างกันก็คือว่า หลอดเลือดหลอดเลือดที่มันต่อล่าง นะอย่างเช่นหมายเลข3เนี่ยมันเป็นห้องล่างก็จริงแล้วหลอดเลือดที่มันต่อจากห้องล่าง ไป หนูคิดว่ามันจะไปไหนอ่ะ มันจะไปไหนอ่ะทำไมมันมีการเฮ้ย มีการเลี้ยวฝั่งซ้ายฝั่งขวา มันไปไหนมันไปปอดหรือเปล่านะเพราะว่ามันต้องไปฟอกที่ปอดหรือเปล่าใช่ไหมมันก็มีการเดาคาดเดาได้ใช่ไหมคะ อีกอันนึงหนูเห็นหมายเลข7ไหม หมายเลข7ห้องล่างเฮ้ยมันไปทางนี้ มันไปทางนี้แล้วมันไปไหนไอ้อันนี้เป็นหลอดใหญ่ๆนะ หลอดใหญ่ๆเอ้ยหลอดเลือดแดงใหญ่หรือเปล่า เอออะไร เอออต้าหรือเปล่าเพราะว่ามันจะต้องไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย ถูกไหมคะลูก อีกอันนึงที่หนูจะสังเกตได้นะคะ หนูดูนะคะลูก ห้องหัวใจฝั่งไหนที่รับเลือดจากข้างบนและข้างล่างร่างกาย จำได้ไหมข้างบนและข้างล่างร่างกายจะมีการใช้พลังงานมีการ ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกสมองใช้พลังงานเอาออกซิเจนเข้าไปแล้วปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออก ห้องฝั่งไหน นี่ไงคะ เฮ้ยอันนี้มาจากส่วนบนร่างกายหรือเปล่า เฮ้ยหลอดนี้ล่ะมาจากส่วนล่างร่างกายหรือเปล่าคือเป็นเลือดที่มีคาร์บอนไดออกไซด์สูงๆอ่ะ ถูกไหมพอคาร์บอนไดออกไซด์สูงออกซิเจนมันเป็นยังไงลูกมันต่ำ เราก็คาดคะเนและเดาได้แล้วว่า หมายเลข2หมายเลข3มันต้องเป็นฝั่งอะไรลูก ฝั่งขวาแน่นอนใช่ไหมคะ หมายเลข7นี่ห้องล่าง ล่างซ้ายแน่นอน นี่คือการดูหลอดเลือดในการคาดเดาว่าเฮ้ยมันอยู่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา ทีนี้ เราก็มาดูสิว่าแน่นอนว่าในช้อยต้องมีเลข7เอ้า ง่ายเลยทีนี้ มีช้อยที่มีเลข7มีข้อเดียวคือจอจานตอบเลยจอจานนะคะเรามาเช็คดูอีกทีหมายเลข5 6 7เอาย้อนกลับไปกลับมาอะไรเนี่ย เธอกลับมาหาฉันก่อน เมื่อกี้อยู่ไหนนี่หมายเลข5 6 7 นี่นะคะ หมายเลข 5 ก็คือนางเพิ่งฟอกมาใหม่ๆ มาจากปอดใหม่ๆนะคะ เข้าหัวใจ นางจะมีชื่อว่า พัน ไม่เขียนดีกว่า นี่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 ตรงนี้เลยนะคะเราดูจากภาพได้เลย เราดูจากภาพได้เลยนะคะ หมายเลข 5 นะคะ ตรงนี้ก็คือหลอดนี้ลูก pulmonary vein นะคะ มาจากปอดใหม่ๆ แล้วเข้าหัวใจคือ vein แปลว่าเข้า เข้า vein เข้า vein ถูกไหมลูก มันก็ต้องมีออกซิเจนสูงอยู่แล้ว เพราะนางเพิ่งฟอกมาใหม่ๆ เสร็จแล้วลงมาหมายเลข 6 หมายเลข 6 ก็คือห้องบนซ้ายต้องออกซิเจนสูงอยู่แล้วใช่ไหมคะ ลงมาหมายเลข 7 ล่างซ้ายก็ต้องออกซิเจนสูงอยู่แล้ว แค่นั้นเอง ง่ายไหมคะ ง่ายมาก อ่ะ ไว้เจอกันเรื่องถัดไป บ๊ายบาย